โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าสิทธิพิเศษของคนปลดแบนนะครับ ผู้เล่นที่ไม่ได้เล่นนานนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ มารับชมกันเลยนะครับผมก็มาดูกันนะว่าโดนแบนกี่วัน ก็ 76 วันนะครับ หลายๆคนก็จะถามว่าพี่ไหนว่าโดนแบน3 เดือนอะไรเงี้ยใช่ไหมก็โดนแบน3 เดือนนั่นแหละเพื่อที่ มาล็อกอินช่วง20 วันแรกนะฮะ ล็อกอินเข้าไปซึ่งผลสรุปก็คือยังไม่ปลดแบนนะครับ เลยทักไปถามแอดมิน แล้วก็ได้คำตอบมาแล้วนะก็นั่นแหละครับที่เคยบอกไปนะครับผม โอเค เราจะมาดูกันนะครับว่า ID ที่ไม่ได้ล็อกอินมาแล้ว 76 วันจะได้รับสิทธิพิเศษอะไรบ้างครับ มาดูกันนะครับผมมาเดี๋ยวเราทำการล็อกอินเกมกันก่อนนะครับผม โอเคแล้วก็จะขึ้นประมาณนี้นะฮะ ก็ล็อกอินไป มาแล้วครับถึงวินาทีในการลุ้นแล้วนะฮะก็ จะเป็นยังไงครับผม จะเสียอะไรอีกไหม ก็ โอเคได้กระบอกนะครับอย่างแรกแล้วก็จดหมายนะฮะ ในการต้อนรับกลับมาเปิดไป ก็จะบอกว่าเราไม่ได้เล่นกี่วันอะไรประมาณนั้นนะฮะก็กดยืนยันไปจะได้พรีเมียมฟรีนะอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็กิจกรรมล็อกอินนะครับ แล้วก็ อะไรอะ quest ทำนะเหมือนไอ้ที่ทำให้เราทำหมวกแดงนะ quest รายวันนะครับ ก็ 7 วันนะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็แพ็คนะฮะให้เราซื้อนะครับผม แพ็คนี้60 ปองนะฮะ ซื้อได้ประมาณ3 วันนะฮะถ้า จำไม่ผิดนะครับผม โอเคซื้อไป แล้วก็ เหลืออีกแพ็คนึงนะฮะอยู่ข้างบนเดี๋ยวเราไปซื้อกันนะครับ คูปอง ID นี้ก็ไม่ได้เยอะนะฮะก็ ของนะฮะลดราคานะครับผม ล่อตาล่อใจมากอะ ซื้อไปนะครับผมอีก 150 ปองนะฮะ มาจัดไป ขนาดเราไม่ได้ล็อกอินนานนี้เข้ามายังสูญเสียขนาดนี้ <laughs> โอเคมาดูของจดหมายกันนะฮะว่าของนั้นจะหายจริงไหมนะฮะไม่ได้ล็อกอินประมาณ3 เดือนนะครับผมมา ก็เรียบนะฮะเหลือแต่ จดหมายที่ผมให้ลูกแคนนั้นประกาศนะฮะ กิจกรรมนะครับผมก็ของประกันของมูลค่าที่เราขายไปก็ ไม่เหลืออะไรนะครับผมในจดหมายก็เรียบนะครับผมแล้วก็เราจะมาทำการส่ง ปืน M4 up กันนะครับซึ่ง หาแป๊บนะครับผมน่าจะอยู่ โอเคเจอแล้วครับผม มาจะมาดูกันนะครับว่า คนที่ โดนแบนนั้นมือจะเกลือหรือมือจะดีนะครับผมมา จัดไปครับ5 ครั้งนะครับผมกดส่งไป ก็ วาดไปนะครับมั่วๆนะครับผมเผื่อแบบ มันได้อะไรเงี้ยก็ดูนะครับ เห็นแล้วคอแห้งเลยอะ <laughs> เกลือจัดเลยครับผมก็นั่นแหละมารับเพิ่มนะครับผมส่งไปอีกรอบหนึ่งมา อันนี้น่าจะสุ่มได้รอบเดียวนะครับผม นี่เราวาดตามแบบวาดให้หมดทุกช่องเลยนะ อ่ะ ดูดิว่าจะเกลือไหม วาดไปครับปากเป็ด เกลือเหมือนเดิมนะฮะเกลือเหมือนทุกเกมนะครับผมก็ประมาณนั้น <laughs> ก็ part เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวจัดที่หลังนะครับผมเรื่อง part นี้ โอเค ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ เนาะกิจกรรมมันก็มีประมาณนั้นแหละสำหรับ ผู้เล่นที่ไม่ได้ล็อกอินนานนะครับผมก็ กลับมามีอะไรต้อนรับอีกเยอะนะครับผม มา กันเยอะๆก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผมว่า เราไม่ได้ล็อกอินนานเราจะมีอะไรต้อนรับไหมก็มีเท่าที่ผมเห็นนั่นแหละ